สวัสดีครับทุกคนช่วงนี้คลิปมาแบบรัวๆเลยนะครับเพราะว่าผมได้ของมาเยอะแล้วก็พยายามที่จะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเรือนะครับหน้าตาอาจจะดูงงๆซะหน่อยนะครับแต่เราจะมาดู เรื่องตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับของเรือตัวนี้นะครับรีโมทตัวนี้จะเป็นคลื่น สี่สิบเก้าจุดแปดหกศูนย์ นะครับคล้ายๆกับตัว ep สีเขียวนะครับโอ้ผมไม่แน่ใจว่าผมมีลงไปหรือยังนะคันนั้นก็ต้องว่าคล้ายๆกับตัวเรือ ep เจ็ดพัน นะครับแล้วกัน แล้วก็ อันนี้ไม่มีถอยหลังนะครับมีเฉพาะเดินหน้าเลี้ยวซ้ายขวานะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก ตัว อันนี้ผมคงจะไม่ได้ test นะครับเพราะว่าอันนี้ test มาจาก ก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้งานได้ปกติแต่ว่าจะมาถ่ายคลิปให้ดูว่าหน้าตามันประมาณไหนนะ คือรุ่นนี้ผมไม่ค่อยเห็นในตลาดเท่าไหร่ มันจะ เห็นไหมมันมีคนช่องคนขับสองอันเออคือคือทรงเนี้ยไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้เจอนะกับเรือไซส์ประมาณใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สวิตช์ on off เขาจะทำกันน้ำมาให้แล้วนะถ้าเป็น ep สวิตช์มันไม่กันน้ำนะครับอันนี้กันน้ำ ก็โอเคเจ๋งดีแล้วก็ ตัว นี้อ่า นี่ กดเปิดสวิตช์ไม่ใช่เปิดฝาจากด้านท้ายเรือนะครับ ข้างในก็จะเป็นมอเตอร์สองตัว มีกล่อง ไฟอยู่ด้านในนะครับช่องใส่แบตเตอรี่ เสาอากาศสำหรับใส่สาย receive ใบพัดอยู่ด้านหลังสองอันคือใช้ใบพัดสองตัวควบคุมการเดินของเรือนะครับ อืม เอาวางแท่นดีกว่า อืม วาง อย่างนี้ดีกว่าอ่า ได้ไหม หรือว่าละวางยังไงดี คือเรือมันลำใหญ่มันมันลงพื้นที่ค่อนข้างยากครับ โอเค ผมไปตั้งเครื่องชาร์จ เดี๋ยวเปลี่ยนใจว่าจะ ลอง test ให้ดูกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ก็ เรือมันเป็น พลาสติกนะครับ ยังไม่ใช่เรือไฟเบอร์นะ แล้วก็ระบบตัวนี้ก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์น้ำอยู่นะครับ เซ็นเซอร์น้ำผมก็จะต่อตัว สายไฟ แบบนี้ เราจะได้ เช็คระบบได้นะครับ จริงๆก็ test ไปแล้วนะ คือเรือลำนี้ผมลอง test แล้วนะครับ มันก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร นี่แทงเท่านี้ดีกว่า แบตเตอรี่ก็เหมือน ep นะครับ เขาใช้แบตแปดก้อน ผมก็จะ รื้อมาจาก รีโมทอันอื่น เราจะได้มาลอง test ดูก่อนนะครับ ตัววิทยุรุ่นเก่าๆ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบตค่อนข้างเยอะนะ ถ้าใครเล่นอยู่ผมก็แนะนำเป็นแบตลิโพไปเลยนะครับ เอาลิโพสามเซลล์มาใช้ ต่อเข้าแทนวงจรเดิมไปเลย น่าจะ ง่ายในการใช้งานมากกว่านะครับ ค่า C ก็ต่ำๆไม่ต้องสูง ว่า ถ้า ถ้าเราเล่น พวกนี้เครื่องชาร์จมันอาจจะต้องซื้อเยอะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากไง คือถ้าซื้อเครื่องชาร์จของ สอง เอ ด้วยเครื่องชาร์จลิโพด้วยก็จะยุ่งยากไง แต่ถ้าเอาแค่เครื่องชาร์จของตัว ตัวเรือตัวลิโพอย่างเดียวอ่ะมันก็จะง่าย โอเค ผมชาร์จแบตมาคร่าวๆอะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดู เราจะตั้งกันยังไงดี อืม อย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้เรา มันจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้จ้ำสายนะ อุ๊ย โทษที เห็นไหม อ่า น่าจะเห็นชัดอยู่นะ โอเค คือตอนนี้สวิตช์เรือเราเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์น้ำเรายังไม่ได้ต่อ มันก็จะ ไม่ทำงาน ถ้าเอาเรือลงน้ำแล้วอ่ะ มันก็จะทำงานให้นะครับ แต่นี่เรา จะ เทสบนบกนะ เราก็ใช้วิธีนี้ อืม นี่ครับ เห็นไหมอ่ะ มันก็มืดอีกใช่ไหม อ่า นี่ว่ะ อ่า ท้ายเรือดีกว่า ครับ ใบพัดเรือก็จะทำงานนะครับ ในเวลาที่เราแบบกดเดินเร่งคันเร่งหน้านะครับ เหมือนกับ ep เจ็ดพัน เลยนะครับ พอเรากดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใบพัดด้านหนึ่งก็จะหยุดนะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะ มันสังเกตได้ไหมอ่ะ ถ้ามันสังเกตได้ กล้องมันจับไม่ทัน โอเค ก็สรุปเป็นว่าถ้าได้ยินเสียงนะ คือเสียงมันจะต่างกัน ตอนที่เรากดเลี้ยวก็ไม่ได้กดเลี้ยวนะ อ่า มัน มันก็จะต่างกัน ประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่ามัน มันก็ไม่ได้ต่างกับตัว เรือตัว ตัว ep เจ็ดพัน นะครับ รีโมทมันก็คล้ายๆกันนะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็ทำงาน เดี๋ยวเอาตัว safety โอเค มันก็จะเหมือนกันนะครับ มีระบบ safety เหมือนกัน เนี่ยกดคันเร่งก็ไม่ทำงานเวลาอยู่บนบกนะ เวลาเราจะ maintenance อะไรต่างๆก็จะปลอดภัยหน่อย แต่ว่าในตัวเนี้ยมันจะให้ ตัว เขาเรียกอะไร อ่า ติเอ่อใบพัดนะครับเขาจะมี ใบพัดแบบนี้ แถมมาให้นะครับอีกชุดหนึ่งถ้าถ้าที่ผมดูอ่ะ ep มันมีแค่ชุดเดียวติดไปที่เรือแล้วนะครับ ตัวนี้จะ ให้มาสองชุดนะครับเป็นสำรองให้อันนี้อีกชุดหนึ่งนะ ก็เท่ากับว่ามีใบพัดสี่อันนะครับเป็นสำรองสองใช้จริงสองนะครับ แล้วก็ที่ผมได้มาเนี่ยตัวนี้มันไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะ เข้าใจว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมไปแล้วนะครับทางร้านก็เลยเอาออกไป ต้องบอกว่าการซื้อของกับโกดังสินค้าเก่าเนี่ย โกดังสินค้ามันจะมีสองตัวนะที่ผมเข้าเป็นสินค้าเก่ากับสินค้ามือสอง สินค้ามือสองก็อาจจะเป็นทั้งแบบมือในไทยในญี่ปุ่นหมายถึงว่ามาจากญี่ปุ่นหรือภายในประเทศนะฮะ ส่วนสินค้าเก่ามันจะเป็นของค้างสต็อกนะตัวเนี้ยมาจากโกดังเก่าที่มันค้างสต็อกอันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งเลยไม่ผ่านการใช้งานแต่มันคือตัว เขาเรียกตัวโชว์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างมีนิ้วมือมีคราบมีสติกเกอร์ร่อนบ้างนิดหน่อยเกิดจากการที่เขาจอดเขาเอาเรือเนี่ย ออกมาตั้งโชว์ลูกค้านะครับ test ให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เรือที่เอาไว้เล่นจริงจังนะก็คือเขาแค่แบบ test ให้ดูเฉยๆเป็นสินค้าที่ขายในห้างนะครับ อันนี้ก็ในเครือ ถ้าจำไม่ผิดป้ายสติกเกอร์เป็นเอ่อเซ็นทรัลนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าขายตอนช่วงปีไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นของค้างสต็อกไม่รู้ด้วยมาจากสาขาไหน แต่ตอบได้แค่ว่าโอเคมันเป็นของสินค้าที่มันค้างสต็อกอยู่แล้วเขาก็โละมานะครับทางโกดังก็โละมา อันนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับไม่ไม่น่ามีอะไรละคือมันมันเหมือนกับ ep เจ็ดพัน อะแต่ตัวนี้มันคือ เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด เป็น ยี่ห้ออะไรยี่ห้อเป็น Double Host หรือ Double Horse เนี่ยแหละนะครับ ก็ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็คงจะตัดจบแค่นี้แหละคือมันคันคันมันลำนี้ไม่มีอะไรคือมันมันเป็นแค่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือได้มาแบบงงๆอ่ะแล้วก็ เออมันมันมีคันคือผมอ่ะตั้งใจไปดูเรือให้ลูกค้าท่านหนึ่งครับแล้วมันไม่มีแล้วเขามีลำนี้แล้วถือออกมาแล้ว ผมก็เลย อ่ะเอามาก็ได้ครับแบบงงๆ เขาบอกว่ามีมีมีของที่ลูกค้าผมอยากได้พอหยิบมามันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ใช่ ที่ลูกค้าผมอยากได้เป็น ep เจ็ดพัน นะไอ้นี่มัน เจ็ดพันแปด เงี้ย เขาก็บอกรุ่นใหม่กว่าเอาตัวนี้ไปอ่ะเอาไปก็ได้ครับ <laughs> ไหนๆพี่ก็หยิบออกมาแล้วหยิบออกมาจากลังแล้วฝุ่นเกลอะเลยนะคือหูกล่องฝุ่นเกลอะเลยแบบ ก็คือนั่นแหละมันเป็นของเก่าเก็บจริงๆอืม อ่ะแบตเตอรี่ไม่มีมานะครับฉะนั้นก็ต้องหาแบตใส่เองตัวนี้เปิดราคาขายอยู่ พันเจ็ดร้อย นะครับแต่ว่าลูกเพจหรือว่าใครสนใจก็ราคาพิเศษหลังไมค์มาคุยกันได้ อันนี้ก็ลงไว้ให้คร่าวๆนะครับ สินค้าต่างๆที่มีรีวิวไปอ่ะมีขายผมมีจำหน่ายให้นะครับ แล้วก็ขายในราคา ถูกอ่ะ คือ มันถูกอ่ะ มันมันเหมาะสมมันถูกมันมันโอเคอ่ะ อย่างลำนี้ก็คือของใหม่ <laughs> ไม่ใช่ของค้างสต็อกนะของไม่ใช่ ไม่ใช่ของมือสองเออเป็นของใหม่ค้างสต็อกอ่า โอเค แต่หลักๆแล้วเนี่ย คือ ที่ทำคลิปมาทีแรกคือ เนี่ยไปหาของมาแล้วก็ถ่ายให้ดูได้แหละครับ แต่แบบอย่างที่บอกนะลำนี้ได้มาแบบงงๆ เออสีขาว เออ มันก็สวยดีนะ ก็ถ้ามันผมอยู่ผมอีกอีกอีกสักระยะหนึ่งก็เราอาจจะได้อัปเกรดนะครับ ใส่อะไรที่มันแรงขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะเปลี่ยนเป็นแบตลิโพอาจจะเปลี่ยนมอเตอร์ให้มันแรงขึ้น อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมก็ยังหาที่เล่นไม่ได้นะ ที่ผมอยู่แถวนี้มันไม่มีที่ให้เล่นนะครับ มันก็พอมีวังกุ้งวังปลาอะไรเงี้ย แต่เอาไปเล่นเขาคงจะด่าผมแน่นอนว่าจะทำปลาเขาตายหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปถี่ๆเลย เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ได้ของมาเยอะมากก็จะถ่ายได้เยอะมากนะครับ อืมเรียบร้อย โอเค ลากันไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ